เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ พามาอัปเดตสาขา สอง ที่บริษัทเพชรยนต์มี Altis มี Vios มี Camry และรุ่นอื่นๆนะครับ เดี๋ยวคันไหนน่าสนใจผมจะเจาะให้ คันไหนไม่น่าสนใจเดี๋ยวผมผ่านให้เลยนะครับ นี่ Altis ดำก็มีนะโฉม new ปี สิบเก้า สีดำผ่อนประมาณ แปดพันหนึ่ง หรือจะเป็น Camry ผ่อนหมื่นต้นๆนะครับ แบบนี้ได้สีขาวมุกด้วยนะ แล้วก็มีไมล์ไม่เยอะนะครับ ไมล์น้อยก็มีไมล์ห้าหมื่นมี ไมล์เจ็ดหมื่นมี ไมล์เก้าหมื่นมี ใครสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับ ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจ Altis ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้คลิปพิเศษเฉพาะกิจนะครับ มาอัปเดตสาขา สอง ที่บริษัทเพชรยนต์กันนะครับ ตอนนี้สาขา สอง เรา renovate นะครับ ก็มีการปรับนะครับสำหรับหน้ารถนะ แล้วก็เนี่ยเรายังทำไม่เสร็จเลยนะ เดี๋ยวมีป้องมีป้ายนะครับ แปะอยู่ด้านบนนะครับ ใครสนใจนะครับ รถมือสองทุกรุ่นสามารถมารับชมที่บริษัทเพชรยนต์ได้ แต่อยู่ติดถนนใหญ่นะครับ การถ่ายก็เสียงจะดังนิดนึงต้องขออภัยนะครับ มี Altis มี Camry อยู่หลายคันนะ เรายังปรับไม่เสร็จนะครับ ยังเติมรถไม่เสร็จแต่ขอมาถ่ายก่อนเลย ใครอยากได้ Vios Yaris Altis Camry มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะครับอ่ะให้ดูก่อนนะ คันนี้คันแรกเลย Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นโฉมใหม่โฉม new มีแอร์หลังเบาะนุ่มๆ นิ่มๆ นะครับ ใครสนใจก็สามารถทักมาได้โฉมแบบเนี้ยมี สิบกว่าคัน คันนี้เลขไมล์แค่แสนห้าไมล์แสนห้าปี สิบเก้า ผลิตปลายปีได้โฉม new แล้วนะครับ ช่วงล่างจะแยกอิสระเป็น สี่ ล้อนะครับ ล้อหลังก็เป็น double wishbone นะครับ จะได้ความนุ่มนุ่มนะครับ เซ็ตนุ่มตั้งแต่เดิมโรงงานมาโฉมเนี่ยคันเนี้ยราคา สี่เจ็ดเก้า เอง สี่เจ็ดเก้า ก็ผ่อน แปดพันหนึ่ง นะครับ สวยน่าใช้นะครับ มีแอร์ดิจิตอลปรับออโต้โคมไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ สวยน่าใช้สภาพกริบกริบกระจกกระจกของเดิมของแท้นะครับ ใครสนใจทักไลน์มาได้ สีบรอนซ์คันแรกเดี๋ยวเรามาดูสีดำคันที่สองกันบ้างไปอย่างไวหน่อยนะนะครับอ่ะสีดำคันที่สองราคาเท่ากันเลยแต่ไมล์จะเยอะกว่า คันนี้ไมล์เยอะกว่าหมื่นกว่าโลนะครับ Altis โฉม new หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบเก้า เหมือนกัน สีดำแบบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่เจ็ดเก้า นะครับ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เนาะ เดี๋ยวจะมีสีดำเข้ามาใหม่เหมือนกัน สีดำจะเข้ามาใหม่ราคาจะอยู่ที่เอ่อห้าหนึ่งเก้า แต่ไมล์มัน เก้าหมื่น นะครับ แต่คันนี้ไมล์แสนเจ็ดนะ ราคา สี่เจ็ดเก้า ถ้าเป็นผมผมว่าคันนี้คุ้มกว่า อ่ะเราบอกบอกบอกกันตรงๆเนาะ ก็ ถูกกว่า สี่หมื่น นะครับ ถูกกว่า สี่หมื่น แต่ว่าไมล์เยอะกว่า ประมาณสักเอ่อเจ็ดแปดหมื่นโล ผมว่าก็โอเคนะนะครับ เพราะว่า Altis มันวิ่งได้เป็นล้านโลนะครับ มันก็อึดถึกทนนะครับ แล้วพวกเนี้ยมันเป็นรถที่มันเข้าศูนย์ตลอดนะครับ คันเนี้ยก็วิ่งอีกสักหมื่นโลนะ ค่อยเอาไปเข้าเช็คศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูว่าเช็คตอนแสนแปดอ่ะ การเช็คศูนย์มันเสียตังค์กี่บาท เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ อ่ะ ด้านขวานี้ เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ ใครสนใจคันนี้สีดำ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบเก้า ปลายปีนะครับ สี่เจ็ดเก้า สีดำ แบบนี้ผ่อนอยู่ แปดพันหนึ่ง เหมือนกันนะ ช่วงล่าง double wishbone สวยน่าใช้เหมือนกัน สนใจทักไลน์มาได้นะ เดี๋ยวผมหาดอกเบี้ยให้ สองจุดเจ็ดเก้า โฉมนี้นะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับคนขายเนาะ ก็ขับทั้งสองโฉมนะครับ โฉมเนี่ย เวลาเราขับอะเรารู้สึกเลยว่า feel มันดีว่ะ feel มันเหมือนขับแคมรี่ที่ขนาดมันย่อส่วนลงมานะครับ ความนุ่มเหมือนแคมรี่เลย เบาะก็ดีนะครับ เบาะมันเป็นผิวสัมผัสแบบ soft touch นะครับ นุ่มๆนะมีทั้งสีบรอนซ์สีดำสีขาว สีเทาดำนะโฉมนี้ผมมีสีสีเลยนะครับอ้าวมาดูคันต่อไปแคมรี่บ้าง แคมรี่เนี่ยมีสิบกว่าคันนะที่เพชรยนต์ เดี๋ยวให้ดูคันนี้เป็นน้ำจิ้มมันก่อน แคมรี่ สองจุดศูนย์ นะครับ รุ่น G ปี สิบเก้า คันนี้ไมล์แสนสี่แต่ผมมีไมล์แสนสามด้วยราคาเท่ากันเลยสี่แสนเอ่อขออภัยเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก หมื่นสองไปปลายประมาณนี้นะครับหมื่นสองหนึ่งสองเจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นราคาขึ้นเลขไมล์ให้นะครับ สีขาวมุกนะครับ สองจุดศูนย์ รุ่น G นะ มีกล้องถอยมีเอ่อเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับ กล้องถอยจอทัชสกรีนมีให้ครบ ใครชอบแคมรี่โฉมปัจจุบัน สีขาวมุกเนี่ยเป็นสีพิเศษนะครับ ออกป้ายแดงเนี่ยครับมันก็เพิ่มประมาณหมื่นหนึ่งนะสำหรับตัวสีขาวมุก ผมมีสีขาวมุกสีบลอนด์สีดำถ้าเป็นโฉมนี้นะ ราคาเริ่มต้นถูกสุดผมมีอยู่ที่หกแปดเก้า หกแปดเก้า ก็ผ่อนอยู่สักหมื่นหนึ่งกว่าๆนะครับ ใครสนใจก็ทักไลน์มาได้นะสำหรับแคมรี่โฉม new แบบนี้เพชรยนต์มีสิบกว่าคันนะครับ วันนี้มามาสาขาสองเนี่ยวันนี้วันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่ วันอาทิตย์ที่ที่สิบสี่นะครับก็ยังจัดเรียงรถไม่เสร็จแต่พามาอัปเดตก่อนนะครับก็มีอัลติสก็สิบคันได้นะครับแล้วก็มีแคมรี่มี วีออสเดี๋ยวให้ดูคันนี้นะครับคันนี้ สี่หกห้าศูนย์ หนึ่งจุดแปด รุ่น E นะครับคันนี้ปี สิบแปดจุดสิบเก้า เลขไมล์แค่แสนหนึ่ง ย้ำนะเลขไมล์แสนหนึ่งแต่คันเนี้ย เป็น หนึ่งจุดแปด รุ่น E ที่พิเศษนิดนึงคือเขาใส่เบาะหนังให้แล้วเป็นรถหน่วยงานนะครับมือเดียวประวัติศูนย์นะครับก็เป็นเจ้าของเดียวดีกว่าคือรถอ่ะในเล่มมันขึ้นสองมือนะครับแต่เจ้าของเดียวนะมันก็มือแรกมันก็ไฟแนนซ์นะครับแล้วก็เป็นเจ้าของจริงนะครับก็เป็นรถมือเดียวนะครับขับแค่มือเดียวไมล์หมื่นโลนะครับทำเบาะหนังให้แล้วสีดำ เบาะหนังให้แล้วสีดำ หนึ่งจุดแปด รุ่น E นะครับเครื่องพันแปดก็วิ่งไกลๆมันดีกว่านะอัตราเร่งอะไรเงี้ยมันดีกว่านะเซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้ว สองจุดสี่หกห้าศูนย์ สวยน่าใช้ปี สิบแปดจุดสิบเก้า จัดไฟแนนซ์ได้ทุ่มๆเลยจัดไฟแนนซ์ได้ ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น อ่ะแต่เราขายนะเราขายแค่ สี่แสนกับอีก เก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เอ่อ หกพันเก้า นะครับย้ำนะฟรีดาวน์ผ่อนให้ หกพันเก้าร้อย เองสวยน่าใช้แบบนี้เลยคันต่อไปกันบ้าง แปดเจ็ดเจ็ดสี่ Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G น่าจะปี สิบแปด เดี๋ยวขอดูราคาก่อนนะครับเดี๋ยวขอดูตามสคบก่อน คันนี้สามเก้าเก้านะครับเป็นปี สิบแปดจุดสิบเก้า สามเก้าเก้า ที่ผมบอกไปนะว่าคันนี้สามเก้าเก้าราคาไมล์แสนเจ็ดแต่เดี๋ยวผมจะมีสามเก้าเก้าที่น่าใช้กว่านี้นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับทะเบียน แปดเจ็ดเจ็ดสี่ใครสนใจก็ทักไลน์นะครับผ่อนอยู่ หกพันแปดร้อย ฟรีดาวน์นะครับเดี๋ยวผมขอข้ามไปดูคันที่ผมคิดว่ามัน มันน่าสนใจแล้วมันเป็นไฮไลท์เลยคันนี้ทะเบียน หนึ่งเจ็ดสาม Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบแปด นะครับคันนี้มีกุญแจสำรองให้ครบแล้ว ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้า หมื่นเก้าพัน ราคาไม่ข้าม สี่แสน มีกุญแจสำรองครบเป็นปี สิบแปด หนึ่งจุดหก รุ่น G รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางเพิ่งถ่ายไปตะกี้เองสภาพดีมากนะครับคันนี้ผมถ่ายเดี่ยวไปแล้วนะไปดูที่ช่องหลักได้นะครับอ่ะยังดูไม่ได้นะครับต้องบอกแล้ววันนี้วันที่สิบสี่เนาะคลิปนี้ลงวันนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นช่องหลักจะลงพรุ่งนี้ผมถ่ายเดี่ยวไปแล้วสวยน่าใช้กุญแจสำรองครบฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย หกพันเจ็ดร้อย หกพันแปดร้อย ประมาณนี้นะครับ หกเจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ดีกว่านะครับใครสนใจคันนี้ก็ทักไลน์ได้ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ นะสวยน่าใช้ประวัติศูนย์นะครับรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางอ่ะมาดูคันต่อไป หกแปดสองสาม หกแปดสองสาม Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบแปด นะครับปี สิบแปด คันนี้อ่ะสี่ เฮ้ยโอเคเลยนะปี สิบแปด นะครับคันนี้เป็นเป็นปี สิบแปด ไมล์ เก้าหมื่นสามพัน ไมล์หลักหมื่นนะครับ ตอนเนี้ยผมมีไมล์หลักหมื่นอ่ะ มีอยู่ประมาณ สองสาม คันนะครับก็ราคาประมาณเท่าสี่หนึ่งเก้า ราคาสี่หนึ่งเก้าไมล์ประมาณ ไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ประมาณนี้นะแล้วผมมี หนึ่งจุดแปด รุ่น E แบบคันเนี้ยแต่เป็นสีขาวมุกนะ หนึ่งจุดแปด รุ่น E สีขาวมุกนะครับไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน นะคันนั้นก็จะ ราคาสี่สองเก้าผ่อนประมาณเจ็ด เจ็ดพันสามร้อย นะครับแล้วก็มีสีดำนะครับ หนึ่งจุดแปด รุ่น E สีดำเข้ามาใหม่คันนั้นเป็นรถบ้านนะครับรถบ้านมือเดียวแต่สภาพโคตรดีเลยเขาขับรักษามากนะครับไมล์แสนสองปีสิบแปด หนึ่งจุดแปด รุ่น E สีดำคันนั้นก็ราคาอยู่สี่หนึ่งเก้า สี่หนึ่งเก้าผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับใครอยากได้ หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว E เนี่ยช่วงนี้ทยอยเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับสนใจ Altis นะครับรุ่นไหนคันไหนนะครับทักไลน์มาได้ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ คันนี้ สี่สองเก้า ไมล์แสนสี่แต่เป็นได้เป็นปี สิบเก้า ที่ผลิตกลางปีนะครับก็ถามว่าแนะนำไหมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับคันอื่นนะครับน่าแนะนำกว่านะสนใจอยากได้ Altis นะครับอยากได้แบบ ที่ผมคัดให้แล้วอ่ะสามารถ add ไลน์ได้ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ นะครับยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์เรามาดูคันนี้กันบ้าง ปียี่สิบเอ็ด หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะครับยาริสนะครับอันนี้เริ่มลามมา มายาริสแล้วนะครับเพราะว่าอยากให้ดูนะคันที่น่าสนใจคันเนี้ยมันเป็นในเรื่องของอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะครับไมล์แค่ สี่หมื่นสี่พัน ปียี่สิบเอ็ดราคาแค่ สี่หนึ่งเก้า สี่หนึ่งเก้า แต่เราได้ปียี่สิบเอ็ดนะคันนี้ถ้าเป็น Altis อะสี่หนึ่งเก้าเราได้ปีมาสิบแปด สิบเก้าเนาะนะครับแต่คันนี้ไมล์มันหลักหมื่นไมล์มันสี่หมื่นเองนะครับสวยน่าใช้ทรงเป็นแบบแฮชแบ็กห้าประตูอเนกประสงค์นะคันนี้สวยน่าใช้แบบนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ไมล์สี่หมื่นนะครับประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสามจุดสาม โลลิตรนะครับแล้วก็ถ้าเป็น Vios นะผมมีตัว mid ตัว high นะครับอย่างคันนี้ Vios อันนี้ตัว J เหรอ สามแสนกับอีก เก้าพัน นะครับไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่เดี๋ยวขออนุญาตข้ามอ่ะดู Vios คันไหนดี เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน คันนี้สามสองเก้า หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า รุ่น E ปีสิบเจ็ด แค่สามสองเก้าเองผ่อน ห้าพัน กว่าบาทนะสำหรับ Vios นะครับ อยากได้รุ่นไหนคันไหนนะ ทุกรุ่นทุกสีอย่างนี้ Vios สีดำก็มีนะครับ ที่เพชรยนต์เรามีให้พี่ๆนะครับ พร้อมใช้เราปรับสภาพเป็นพร้อมใช้ให้แล้วทุกคัน ถ้าเป็น Altis เนี่ยเราพูดเรื่อง Altis ดีกว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่ สำหรับ Altis นะครับดอกเบี้ยจะเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้า สี่ ปี ถ้า ห้า ปี สามจุดศูนย์เก้า ถ้า หก ปี สามจุดเก้าเก้า ถ้า เจ็ด ปี สี่จุดสี่เก้า ผมมีให้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่แล้วนะเพราะ Altis ที่เพชรยนต์เนี่ยเอ่อมันราคาประเมินมันประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ปีสิบแปดอย่างเงี้ยนะครับราคาประเมินมันอยู่ที่สี่ สี่แสนห้าหมื่น แต่เราขายแบบสามเก้าเก้า สี่หนึ่งเก้า สี่สองเก้าไม่เกินนี้นะครับมันจัดได้เต็มท่วมท่วมล้นล้นสบายใจนะครับสบายใจจัดเต็มได้แน่นอนนะครับแล้วก็เผื่อใครนะสนใจรถครอบครัวพวกเซียนต้าอะไรแบบนี้เพชรยนต์ก็มีนะครับที่เพชรยนต์นะครับเราเป็นคลังอัลติสนะครับแต่วันเนี้ย เหมือนไม่ใช่คลังเนาะเพราะว่าสาขาสองเนี่ยเรา renovate อยู่นะครับก็ใกล้เสร็จแล้วพรุ่งนี้น่าจะเอารถมาเติมกันนะครับน่าจะใส่ได้ประมาณสักเกือบเกือบห้าสิบคันนะครับสนใจรุ่นไหนคันไหนก็ทักไลน์มาได้นะครับวันนี้พาพามาถ่ายคร่าวๆมาอัปเดตแบบนี้กันนะครับว่าคันไหนมันน่าสนใจบ้างที่สาขาสองสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับ add ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง ติดต่อหาผมได้โดยตรงไม่ต้องผ่านแอดมินนะเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับเดี๋ยวคัดคันให้คันไหนใน rate ที่มันน่าสนใจนะครับอยากได้สีขาวสีเทาดำสีขาวมุกสีขาวธรรมดาเอาลืมแจ้งนะครับเดี๋ยวจะมีสีขาวปีสิบเก้าอ่ะเข้ามาประมาณสามคันไมล์มันประมาณแสนเจ็ดแสนแปดอ่ะแต่ราคามันดีราคาสามเก้าเก้าเองนะครับราคาสามเก้าเก้านะแต่ได้คุณได้ปีสิบเก้านะจะเข้ามาประมาณสามคันนะครับสนใจรุ่นไหนคันไหนทักไลน์เข้ามาได้นะครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ